สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห้างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกก็เลยเนาะจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เลขวิ่งแบบพี่ตูนว่าซั่นพี่ตูนเพิ่นบอกว่าแนวนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้า16 มิถุนายน65เพิ่นบอกว่าดับบน1ดับล่าง7ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดกิจวสันจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าแลนบนอย่างเดียววสัน งวดที่แล้ว8กับ9วสันจ้ามาตัวใดตัวหนึ่งมา9เนาะจ้าเนาะเพิ่นบอกว่าแลนเป็นงวดที่28วสันจ้าเพิ่นว่าจะตามเดินดีบ่วสัน งวดนี้7กับ8วสันชนกับของยายแพสีเนาะจ้ายายแพสีได้8มาเทิงคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขแม่นบนวสันจากแนวทางของเทพบัลลือสูตรขั้นเทพเนาะจ้าเพิ่นบอกว่า6บน 6บนเนาะจ้าพี่น้องจ้า6บน6อะไรเอ่ย68หรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ6บนมันมี6 1 6 1 6 4 6 7 6และ8 6อันนี้คือตัวเด่นเนาะจ้ะแล้วยายแพรสีกับสิไล่3ตัวเด่นให้เนาะค่ะเนาะ4 1 6 7 1 6 8 1 6 4 7 6 4 8 6 9 4 6 8 7 6 976 และ986เนาะจ้ะอันนี้คือตัวเด่นของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทาง10ล่างและเด่นล่างเนาะจ้ะ10ล่างเพิ่น026เนาะจ้ะเด่นล่าง026คือกันเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นกระจับให้มี ตัวเด่นก็คือ08 09 28 29 68และ69พี่น้องจ้าจวดจาดฟาดบึมล่องใดเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของเทพบัลเลอสูตรคันเทพเนาะค่ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเด่นบนเหนือเมฆนีอ่อนเนาะสั่นเนาะจ้า3ตัวเทิงเนาะค่ะเนาะ752และ726ว่าสั่นเนาะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ตำเล่ารัชนกบ่มาเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นบ่ลงมาเห็นเพิ่นเงียบๆเนาะค่ะเนาะหลักการแนวทางชุด3ตัวบนของแอดที่ว่ารอก่อนลอกแล้วโค้งสุดท้ายยายไพศรีจะลงให้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางคำชะโนดว่าสั่นเนาะจ้ะ คำชะโนดบารมีปู่ศรีสุทโธเนาะค่ะเนาะ3ตัวบนเพิ่น285ว่าสั่นเนาะค่ะเนาะแล้วก็36ข้างล่างเนาะจ้ะพี่น้องจากแนวทางคำชะโนดบารมีปู่ศรีสุทโธเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าร้อยบนของอาจารย์อัศนัยว่าสั่นเนาะค่ะงวดที่แล้วร้อยบน1กับ2มา1เนาะค่ะเนาะออก196งวดนี้6กับ5มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นเนาะจ้ะจากแนวทางแลนบนของอาจารย์อัศนัยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขไทยว่าสั่นจ้าพี่น้องข้างเทิงเนาะค่ะเนาะบนว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า80 81 82 83 84 90 91 92 93และ94เด่นสุดกับเพิ่นเป็นวงเฮ็ดวงกลมสีแดงไว้เนาะค่ะพี่น้องคะจากแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นบนไทยว่าสั่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจั่งซี้ล่ะจ้ามาใหม่อีกแล้วลงวันที่15ว่าสั่นลงมื้อนี้แคนๆเนาะจ้าคัดมาเน้นๆ899และ99ว่าสั่นจ้าพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของอาจารย์องค์มาคมว่าสั่นจ้า16มิถุนาว่าสั่นเด่นฟันเน้นว่าสั่นพี่น้องจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นบอกว่าเด่น4ข้างเทิงว่าสั่นเนาะจ้า3ตัว2 5 4 0 4ตกกัน40 18 24และ48จากแนวทางของอาจารย์องค์มาคมว่าสั่นเนาะจ้าต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบ่มีซื้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะบนล่างว่าสั่นจ้าเพิ่นให้มา504 2ตัว04และ01ว่าสั่นเนาะจากข้างล่าง15 17 25และ27จากแนวทางขอขอบคุณแนวทางเพิ่นที่เพิ่นบ่มีซื้อเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า อาจารย์รวยนะคะเพิ่นบอกว่าเด่นบน8ว่าสั่นเนาะจ้ะ สูตรหลักร้อยเพิ่นว่าสั่นเอามาเบิ่งเพิ่นจับ3ตัวให้เลยเนาะค่ะพี่น้องจ้า108ว่าสั่นเนาะจ้ะหลักร้อยเพิ่นคือ8เนาะค่ะเนาะเพิ่นให้มาเอาตัวเด่นเลยเนาะจ้ะอาจารย์รวย851 852และ853แคปหน้าจอไปเป็นแนวทางใดผู้ใดมักนอกเหนือจากกรณีเนาะจ้ะพี่ยาเพชรซีกะจะอ่านแต่ตัวเด่นให้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าคู่โตดว่าสั่นคู่โตดข้างเทิงเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งจ้า บ่ชัดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะงวดที่แล้วเลขเป็นเลขตารางเนาะจ้ะ5689ว่าซั่นเนาะจ้ะมา96เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า1 2 3 4เพิ่นจับให้1 2 1 4 2 3และ24ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะจากแนวทางคู่2ตัวคู่โต๊ดบนว่าซั่นเนาะจ้ะกะ พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายหนูพีพเนจรว่าซั่นเนาะค่ะ 16 มิถุนายน 65 หนูพีพเนจรเพิ่นบอกว่าแนวนี้พี่น้อง ข้างบนว่าซั่นจ้าเด่น3เนาะค่ะเนาะ0 3 4 2ตัว3 4ข้างล่าง59ว่าซั่นจ้าพี่น้องแลน5 59ว่าซั่นจ้าพี่น้อง เอาเลขเก่ามาอยู่หลักหน่วยกับยายไพศรีได้ลอตเตอรี่ตัวหนึ่งว่าเนาะพี่น้องเนาะพระเจ้าบอกว่าให้ซื้อเลขหางโทรศัพท์ไว้เด้อว่าซั่นยายไพศรีก็ไปซื้อหางโทรศัพท์ยายไพศรี95เนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางของแอดนมทำเพื่อวงการว่าซั่น16 มิถุนายน65สรุปข้างเทิงว่าซั่นจ้ามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ3ตัวถึง104 250 705 2ตัวถึงก็คือ 01 05 25 70 75 เน้นๆ705 05 70 และ 75 ข้างล่างว่าสั้นจ้าพี่น้องจ้า18 38 58 78 และ 98 แล้วก็แลนข้างเทิง0แลนข้างล่าง8ว่าสั้นจ้าพี่น้องจ้ากะเน้นๆขึ้น18กับ38อัดหนักๆ38ข้างล่างว่าสั้นเนาะค่ะกะพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางของแอดหนุ่มเพื่อวงการเนาะค่ะพี่น้องเนาะกะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะถ้าจับเลขวิ่งแอดหนุ่มมาใส่ของยายไพศรีก็จะเป็น98ทันทีเลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเนื้อเมฆนี่อ่อนเนาะจ้ะงวดที่แล้วของเพิ่นเข้า96ตรงๆเลยเนาะจ้ะข้างบนเนาะมาเมื่อตามต่อจากงวดนี้2ตัวเทิงเพิ่นเอาแต่ตัวเน้นเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเพิ่นให้มาตัวเน้นก็มี52 53 26และ03อันนี้คือแนวทางบนเนาะจ้ะมาเบิ่งแนวทางล่างเพิ่นเนาะค่ะเนาะล่างตรงๆว่าซั่นเพิ่นก็ให้มาล่างตรงๆก็58กับ53ว่าซั่นเนาะจ้ะเนาะตัวอื่นก็แคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะเนาะมักจังแคปเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าคันบ่มักก็เบิ่งเป็นแนวทางซื่อๆเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางเด่นบนเจ้าสัวว่าซั่นแอดเอ้ยเด่นบนเจ้าสัวมายังมาแล้วค่ะว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่น
ไปมันใส่เจ้าไปอิจฉาเจ้า
ให้มาเพิ่นบอกว่างวดที่แล้ว1678ว่าซั่นเนาะจ้ะแล้วก็เข้า1กับ6ว่าซั่นเนาะจ้ะเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า1457ว่าซั่นพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางคัมภีร์เทวดาว่าซั่นเลขคัมภีร์เทวดาเคลียร์ล่างข้างบนบ่เห็นมาเนาะจ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งเคลียร์ล่างเพิ่นก่อนเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่า08 18และ38ยายไพศรีจะเอาโค้งสุดท้ายจะเอา38มาโฮมกันเนาะจ้าว่าอาจารย์ใดเพิ่นให้มา38แน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมาโฮมกันมีแต่อาจารย์ดังๆทั้งนั้นฟัน38ข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางเหยียบอยู่บนว่าสั่นหายไปโดนพี่น้องเพิ่งกลับมาเนาะจ้ะหายไปนานเลยว่าสั่นหลายเดือนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่งกลับมา 01 ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางเหยียบอยู่บนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาตัวค่าว่าซั่นงวดที่แล้วให้2กับ3มา2เนาะจ้าพี่น้องมา2ล่างเนาะค่ะออก02เนาะ งวดนี้มาตามต่อจ้าเพิ่นว่า เพิ่นบอกว่า เด่นบนล่าง6กับ7เนาะจ้ะชอบส่วนตัวคือ651 708 256และ056ว่าซั่นจากแนวทางมาตัวค่าว่าซั่นเนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของไอหม่ำกับเซียนท่าทรายเนาะจ้ะงวดที่แล้วเลขวิ่งไอหม่ำกับเซียนท่าทรายมาตรงกันอยู่ที่6เนาะจ้ะเนาะงวดนี้ไปคนละทีบเลยจ้าพี่น้องจ๋าเพิ่นบอกว่าไอ้หม่ำเพิ่นให้มา2กับ9เนาะจ้ะเนาะมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะจ้ะแต่เซียนท่าทรายเพิ่นบอกว่าท้ายรางวัลที่1เนาะค่ะพี่น้องจ๋าคือข้างเทิงเนาะจ้ะเด่น7ล่อง8ว่าซั่นเนาะจ้ะมักตัวใดก็จวดจาดฟาดบึ้มใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขแลนพี่น้องจ้าเลขแลนเน้นๆจากช่องทางแนวทางของแอดปิยแผนเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดปิยแผนเพิ่นบอกว่า16มิถุนาเนาะจ้ะเด่น7กับ6ฟัน7เพิ่นแอดปิยแผนบอกว่าคันผู้ใดอันนี้ก็ให้เน้นๆแลนเอาว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางเลขแลนของแอดปิยแผนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเฮงมหาเฮงว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มาเด่น0ว่าซั่น460 004 2ตัวกะ04 05 06 07 00และ46เนาะจ้าเน้นที่สุดก็คือ04ว่าซั่นจากแนวทางแอดเฮงมหาเฮงแอดมหาเฮงเนาะจ้าเฮงมหาเฮงว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยสูตรตำไทยว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางของสิงห์นำโชคเนาะจ้า ตำไทยเพิ่นบอกว่าเด่นล่างเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วเด่นล่างเข้า02เนาะค่ะพี่น้องงวดนี้เฮามาตามต่อจ้าเพิ่นบอกว่าเนาะเพิ่นก็ให้มา26 29 46 49 66และ69จากแนวทางของสิงห์นำโชคเนาะค่ะพี่น้องเนาะกาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไปซีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขผู้สุขคนเนาะค่ะเนาะว่าจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะพี่น้องยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า